สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับวิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนานะครับ มาครับพี่น้องนะครับมาตามดูนะครับนะพันธุ์อ้อยพันธุ์ใหม่ครับนะ ที่นำเข้ามาปลูกในภาคอีสานครับนะอ่าเจ้าของซื้อมาจาก อ่าทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับนะอ่าอ้อยพันธุ์นี้นะครับชื่ออ้อย CSB หนึ่งห้าขีดหนึ่งสี่สี่ นะครับอ่า หนึ่งห้าขีดหนึ่งสี่สี่ นะครับ CSB นะครับโอ้โหเริ่มแทงออกขึ้นมาแล้วนะครับ ยอดก็ถือว่ายาวอยู่นะครับทรงก็โอเคนะครับนะมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ พี่น้อง อ่าอ้อยลำนี้คือ อ่า ท่อนนี้อวบอันนะครับ ลำใหญ่นะพี่น้อง อ่า อ่ามาดูนะครับว่าเขาจะตอบโจทย์ไหมนะครับนะในพื้นที่ภาคอีสานแบบนี้นะครับนะนะครับ สภาพดินแบบนี้นะครับอืม ดูว่าจะมาเป็นคู่แข่งเจ้าสามห้าแปดได้ไหมนะครับอืมบางทีมงานก็ใช้เป็นกำแพงแสนนะพี่น้องนะอ่านะหลายๆ ทีมงานนะครับตอนนี้ก็ นำพันธุ์อ้อยนะครับนะเข้ามาทดลองปลูกนะครับในพื้นที่เยอะเลยนะครับอืม เอานะครับไปเราไปดูฟอร์มรวมๆครับนะอ่า นี่คือสภาพรวมๆครับนะจะพาพี่น้องเดินดูสักหน่อยนะครับ ตอนนี้หญ้าก็เริ่มเกิดแล้วล่ะนะครับนะเห็นทีมงานตอนนี้ก็ได้เตรียมเครื่องนะครับนะเครื่องพ่นยาแล้วล่ะนะครับ ทางวัยรุ่นสูบเดียวนะครับอืม เคยใหม่เคยใหม่นะครับ <laughs> เคยใหม่ทีมงานไล่กิติยาครับ <laughs> เออ ไปซุ่ม ดี ไอ วาย นะครับทำเป็น อ่าชุดพ่นนะครับนะสารเคมีนะครับนะหรือพ่นยาฆ่าหญ้าอะไรพี่น้องนะครับนะพูดมันรู้หน่อยนะครับ อ่ะมาดูฟอร์มนะครับนะเออ ตอนนี้นะครับลูกก็ยังไม่ค่อยมีหรอกครับพี่น้องนะเนื่องจากว่าอ้อยเพิ่งปลูกมาได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับนะ อ่าเนื่องจากว่า สภาพนะครับนะแล้งนะครับพี่น้องนะเออแล้งมานานเลยนะครับนะ อ่าตั้งแต่ไหนตั้งแต่ปลายเดือน อ่ากุมภานะครับนะช่วงยี่สิบแปดยี่สิบเก้าครับหน้ารากยาวหนึ่งเดือนเต็มๆครับเดือนมีนานะครับ อ่าฝนเพิ่งมาตกนะครับนะ อ่าฝนเพิ่งมาตกอ่าช่วง นี้นี่เองนะครับวันที่สี่ที่ห้านี่นะครับพี่น้องนะอ่าวันสองวันนะครับนี่แหละนะครับอืม แต่ว่าดินยังไม่แห้งยังไม่อิ่มน้ำดีนะครับนะเนื่องจากว่าฝนตอนนี้แถวนี้ยังตกน้อยอยู่นะครับ นะเนื่องจากว่าตกอ้อมข้างอ้อมเอวอยู่ละพี่น้องนะครับตอนนี้นะฝน อ่ะนะครับมาดูอ้อยเสียสมัยต่อนะครับนะพัน CSB นะครับหนึ่งห้าขีดหนึ่งสี่สี่นะครับ อ่าพันดีจากนู่นเลยนะครับกาญจนบุรีนะครับ ดูเขาจะมาตีแตกในภาคอีสานได้ไหมนะพี่น้องนะดูจากทรงฟอร์มนะครับดูจากยอดแล้วนะพี่น้อง ก็คือยอดยาวครับถ้ายอดยาวอย่างนี้นะครับโอกาสที่อ้อยจะ พุ่งจะสูงนี่คือมีสูงเลยนะครับนะ อ่าลำก็ถือว่าใหญ่นะครับนะ นี่ครับอืม นี่ลำก็ถือว่าอวบใหญ่อยู่นะครับนะใช้ได้เลยนะครับนี่โอ้โหอย่างนี้ลำใหญ่นะครับนะ ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าการให้ลูกนะพี่น้องนะครับจะดีไหม นะครับผมก็ต้องพาพี่น้องมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าการให้ลูกจะผ่านไหมนะครับถ้าให้ลูกผ่านนี่คือผ่านเลยนะครับนะอ่า ก็คืออ้อยพันธุ์นี้ก็สามารถปลูกในพื้นที่ภาคอีสานได้เลยนะครับสำหรับ ซี เอส บี หนึ่ง ห้าขีดหนึ่งสี่สี่นะครับ โอ้โห อ่าก็ต้องหากันละพี่น้องนะครับนะเมื่อกี้ผมก็พาพี่น้องไปดูเจ้าสามห้าแปดของทีมงานทรัพย์สารวงนะครับโดยเสียโตเจติกนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับนะเจ้าสามห้าแปดนะครับ อ่าพันสามห้าแปดนี่คือผ่านเลยนะครับ อ่าการให้ลูกนะครับนะยอดแม่นี่ใหญ่นะครับนะโอ้โห สุดยอดครับน่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับนะอืม ขอนแก่นก็น่าจะอำลาพื้นที่นะครับในอีกประมาณสักห้าหกปีข้างหน้านะครับนะ อ่าก็จะมีพันธุ์อ้อยใหม่ๆเข้ามาทดแทนนะครับเนื่องจากว่า ทนปัญหาการระบาดของโรคและแมลงไม่ได้ละพี่น้องนะครับนะอ่า เนื่องจากว่ามันเข้ามากัดกินและทำลายเยอะนะครับอืม นี่ครับนี่คือฟอร์มนะครับ ทรงฟอร์มนี่คือสวยเลยนะครับนี่โอ้โห นี่พี่น้องนะครับโอ้โห อ่าดูมาลุ้นดูนะครับนะอีกเดือนหน้าผมก็พาพี่น้องมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อืม ว่าจะผ่านไหมนะครับ แต่ทางเจ้าของบอกว่ามีปลูกผสมอยู่หลายพันอยู่นะครับนะอ่า ซี เอส บี ก็น่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละพี่น้องนะครับอยู่โซนทางนี้แหละนะครับนะ ฝั่งทางนู้นก็น่าจะเป็นอีกพันหนึ่งนะครับอืม ใช่หรือไม่ก็คอมเมนต์มาเด้อเสียชมหมายเด้อถ้าดูคลิปอะ <laughs> วันนี้มาบุกแปลงแล้วนะครับ <laughs> เออ อ่ะก็เริ่มงอกแล้วครับนะนี่ครับพี่น้องนะ จะเริ่มงอกเริ่มแทงมาแต่ว่าดินนี่สภาพดินคือแห้งกร้านเลยนะครับนะโอ้โหฝนตกลงมานี่แทบจะไม่มีผลอะไรเลยนะครับ ดินยังแห้งอยู่นะ แต่ว่าก็มีเข้าโครงมาอีกแล้วครับนะน่าจะตกก็ขอให้ตกเด้อนะครับนะตกมาเลยนะครับอืม ตกมาใส่พืชพันธุ์ทางการเกษตรให้กับเกษตรกรนะครับ อ่า พี่น้องเราจะได้มีรอยยิ้มและมีความหวังนะครับนะ อ่า เอาพี่น้องนะครับนะนี่ก็คือทางออกและทางเลือกนะครับ ผมก็เป็นสื่อกลางนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ อ่า ได้เข้ามาทำคลิปนะครับแล้วก็พามาดูนะครับ มาดูเนื้องานมาดูการเจริญเติบโตนะครับของ เจ้าอ้อยนะพี่น้องนะนี่ นี่คือเจ้า ซี เอส บี หนึ่งห้าขีดหนึ่งสี่สี่นะครับ อ่า โอ้โห จะเป็นยังไงต่อไปก็ต้อง รอชมรอตามดูล่ะพี่น้องนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อ้อยก็แตกขึ้นมาเยอะครับนะโอ้ตรงนี้จะไม่ได้ซ่อมเลยนี่เสียสมหมายนะครับ <laughs> เออ เอานะครับปลูกใส่แล้งพอดีนะครับนะเสียสมหมายนะครับก็เห็นรอยลากน้ำมาอยู่นะครับนะ แต่ก็ยังตายอยู่ดีนะครับนะเนื่องจากว่า อากาศเป็นขาดความชื้นแล้วก็ร้อนนะครับนะเออ ร้อนผสมหนาวด้วยแหละครับนะทำให้อ้อยนี่ก็คือ การ แตกตรงแตกตาไม่ค่อยดีนะครับ ไม่เหมือนอากาศที่มันอบอ้าวนะพี่น้องนะอ่า การเพาะปลูกคือปีนี้ก็คือปลูกอะไรก็คือตัวช้าๆนะครับนะ อ่าไม่ไม่เร็วเหมือนปีที่แล้วนะครับ อ่าปีที่แล้วถึงมันจะร้อนแรงนะครับนะเวลาฝนตกมาเราปลูกแป๊บเดียวก็เกิดครับนะสวยด้วยนะครับปีที่แล้วนะอ่า แต่ว่าปีนี้ก็อากาศร้อนก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันมีอากาศเย็นนะครับนะจากประเทศจีนแผ่ลงมาคุมด้วยนะครับเลย เลยทำให้พืชผลทางการเกษตรของเรานะครับโดยเฉพาะอ้อยที่ปลูกช่วงเดือนตุลานะครับ อ่าปลูกช่วงปลายฝนนะครับนี่ช่วงนี้แหละข้ามแล้งนี่แหละนะครับพี่น้อง ก็เลยทำให้มันโตช้านิดนึงนะครับนะไม่นิดละพี่น้องเยอะเลยแหละนะครับนะ อ่า ก็ ต้องตามกันดูนะครับพี่น้องนะครับนะต้องตามกันดูครับนะพันธุ์อ้อยพันธุ์ใหม่นะครับ ต้องศึกษาและเรียนรู้ให้เข้าใจและถ่องแท้นะครับอืม เพื่อพี่น้องจะได้เป็นทางเลือกนะครับคือเป็นทางออกนะครับนะเนื่องจากว่าอ้อยขอนแก่นสามตอนนี้ก็คืออยู่ในพื้นที่มาโอ้ยเกือบยี่สิบปีแล้วครับนะโรคและแมลงก็เข้ามาทำลายเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อืม เราก็ต้องเปลี่ยนพันธุ์ครับ อ่ะนะครับถือว่าเป็นทางเลือกให้พี่น้องแล้วกันนะครับนะ อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องนะครับนะอ่า อ่าเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับนะร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์อย่างมีความสุขครับอืม อ่าขับรถนะครับใช้รถบนท้องถนนก็อย่าดื่มสุรานะครับและของมึนเมาเด้อพี่น้องนะครับ อ่าเป็นห่วงเป็นใยจากทางช่องชีวิตคือการทำงานครับ อ่าอยากให้พี่น้องเฉลิมฉลองอย่างมีความสุขครับ อ่าปราศจากอุบัติเหตุนะครับนะอ่า อ่าขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ไว้ตามกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับสวัสดีครับ